สวัสดีค่ะ ดิฉัน กรวรรณ ธรรมสร นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ จากรพสตบ้านดงอินตาค่ะ รพสตของเรามีบทบาทในการดูแล ด้านปฐมภูมิ ได้แก่ ส่งเสริมสุขภาพ รักษาโรคเบื้องต้น ป้องกันควบคุมโรค และฟื้นฟูสภาพ จำนวนเจ้าหน้าที่ทั้งหมดมี แปด ท่าน รวมผู้พิการอีกหนึ่งท่าน เป็น เก้า ท่าน บทบาทของผู้พิการที่ทางรพสต มอบให้ หนึ่ง อยู่จุดคัดกรองผู้รับบริการ เช่น วัดความดันโลหิต ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง และวัดอุณหภูมิร่างกาย สอง อำนวยความสะดวกให้ผู้รับบริการ เช่น จัดลำดับคิว สาม งานด้านเอกสาร มีการลงรับหนังสือ การเกษียณหนังสือ และจัดเก็บหนังสือเข้าแฟ้มให้เรียบร้อย สี่ ค้นแฟ้มประวัติผู้รับบริการ และจัดเก็บแฟ้มประวัติเข้าที่เดิม ห้า ซ่อมแซมอุปกรณ์ที่ชำรุดที่ผู้พิการสามารถซ่อมแซมได้ เพราะผู้พิการมีอาชีพเป็นช่างมาก่อน เราวางแผนไว้ว่าจะพัฒนาผู้พิการให้มีการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ เช่น Smart อสม และการใช้คอมพิวเตอร์ การใช้โปรแกรม Microsoft Office ต่างๆ การจ้างผู้พิการมีประโยชน์มาก เนื่องจากรพสตของเรามีจำนวนผู้รับบริการเป็นจำนวนมาก ช่วยแบ่งเบาภาระงานของเจ้าหน้าที่ได้เป็นอย่างมาก และมีการลงรับหนังสือซ่อมแซมอุปกรณ์ที่ชำรุดที่ผู้พิการพอทำได้ ในส่วนตัวของผู้พิการเห็นคุณค่าในตนเอง เพราะมีรายได้ประจำ มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ทางรพสตของเราขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจ้างผู้พิการให้ช่วยเหลือหน่วยงานราชการ ขอสนับสนุนให้มีโครงการจ้างผู้พิการแบบนี้ต่อไป ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมนพดลเสมอเชื้อเป็นคนพิการทางด้านการเคลื่อนไหวผมได้ทำงานในตำแหน่งผู้ช่วยเหลือคนไข้ครับผม
ก่อนจ้างงานชีวิตเป็นอย่างไรบ้างครับ
เมื่อก่อนก่อนก่อนที่ผมจะได้มาทำงานตรงนี้ก็ชีวิตผมก็เป็นคนพิการทั่วไปครับค่อนข้างจะเป็นภาระของครอบครัวอยู่พอสมควรครับผม
หลังได้งานชีวิตดีขึ้นด้านใดบ้าง
หลังจากที่ผมได้ทำงานตรงนี้มาก็ ดีขึ้นเยอะครับผมชีวิตของผมก็ หลังจากทำงานได้สักสองปีผมก็ ผ่อนบ้านเป็นของตัวเองมาเรื่อยๆครับผมแล้วก็มีรายได้ช่วยเหลือครอบครัวเยอะครับผม
บอกคุณค่าที่ได้รับจากการทำงาน
คุณค่าที่ผมได้รับจากการทำงานตรงนี้ก็คือผมได้ออก สู่สังคมได้อย่าง มั่นใจแล้วก็มีส่วนร่วม ช่วยเหลือชุมชนได้ มากพอสมควรครับผม สุดท้ายนี้ผมขอขอ ขอบคุณทางบริษัท เปาโลสมุทรปราการจำกัดที่ให้การสนับสนุนคนพิการ อย่างผมได้ มีงานทำมี รายได้ช่วยเหลือครอบครัวแล้วก็ภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือชุมชนอีก ส่วนหนึ่งครับผม